เอ้ย เอ้ย คือมันใหญ่เป็นส่วนๆไม่ได้หรอวะ อยากให้ใหญ่กันนี่ แล้วก็ใหญ่นี่ ข้าคือสาว นิรนาม มีนางว่า ปูสปูสูตุกุตู ข้าเป็นชนเผ่า อาศัยอยู่ ที่ทะเลแถบนี้มานานแสนนาน
มาวินติดสินบน 20 บาท ว่าตามผมนะเขาบอกต่อมาก่อน ทำงานสตรีมเกม อิติสุคโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ทวีคงคาสาธุ
สาธุแค่นี้พี่ก็สตรีมได้ราบรื่นแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
มีวิญญาณรอบๆบ้านอยู่เป็นเพื่อน
เอาพ่อมึงอะ วิญญาณรอบบ้านมันพ่อมึงอะ ยาอ่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อย ในปี 1700 จุด
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณทุกคุณแพรครับน้องชายน้องเลิฟน้องรักขอบคุณครับ21 เดือนครับที่ซับกลับมาฮะเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่านี้นะครับร่ำรวยทองนะฮะเก่าขอบคุณมากครับรักติน้อยรักติน้อยอยู่กันเป็นนานนะครับเรือกระตกกับสมัครขอบคุณมากครับ เอาไปเห็นครับน็อตทีเฮครับน็อตทีเฮส่งหัวใจส้มกับป๊อปปูล่ามาสวัสดีครับขอบคุณมากฮะ ทะเลเต็มไปด้วยสงครามปืนใหญ่ และทำให้น้ำนั้นตายเต็มไปด้วยเลือด เอ็ดเวิร์ดชีตแบ็กบีทด้วยหนวดดำว่าหนวดดำว่า สถาปนาตัวเองให้กลายเป็นราชาแห่งโจรสลัดของเวสต์อินดี้ อะไรวะเนี่ย ขี้ยาวอะอ่านยาวอ่านเยอะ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 จริง หยิบดาบขึ้นมา เฮ้ยเสียจอน บล็อกไงอ๋อบล็อก เราเจอบุกครับเราเจอบุกที่เรือ เรือโดนบุกครับเรือโดนจม โดยพวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ โหเกมมาจริงๆจะกี่บาทวะเนี่ยภาพแม่งสวยเกินสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคตื่นมาอีกที มาอยู่ใน เกาะละ เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้น้องไอ้น้องโอ้โห ไอ้น้องชายพี่เอ้ยมึงส่งอะไรมานะ โอ้โหแม่งส่งอะไรวะเนี่ย มันส่งอะไรมาเต็มเลย ดีครับพี่กดมั่ว โอ้ย น้องเอ๋ยพี่บอกว่าอย่าส่งอย่าส่งน้องชายน้องเลิฟน้องรักของพี่ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากมากๆครับ อย่าส่งไว้รอช่องหลักมาแล้วค่อยส่งที่ช่องหลักนะน้องชายของพี่ โอเคไหมเอ็งส่งอย่างนี้มันแย่ดิ เดี๋ยวรอช่องหลักมาวันที่23ไม่ค่อยส่ง น้องเลิฟ เกอร์หิวว่ะ อ๋อกดดี โอ้โหส่งแบบพังอ่ะ ส่งกะพังอ่ะเอาง่ายๆ เจ ขอบคุณมากๆนะน้องชาย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับ วอลวิวิวิกี้ขอบคุณครับรีซับมา3 เดือนผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันอยู่นะครับร่ำรวยทองนะฮะเก่าคุณมากครับรักตินะรักตินั้นอยู่กันไปนานนะครับเรียนกันตกกดเสมาขอบคุณมากครับ โหมีให้ทำเยอะเลยเว้ย นกโดโด นกโดโดนกโดโดนกโดโด ข้าหิว ข้าขอกินเจ้าหน่อยนะ แล้วกูจะย่างยังไงแล้วเนี่ยเอาเฮ้ยเอา ไฟบี enter the building mode head ขวา structure build กับ workbench B มันขึ้นกูหิวเนี่ย ใช้ไม้5 อัน ไม้อัน
ติดสินบน 20 บาท
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกมนี้เล่นกี่นาทีเลิกครับ
ไม่เล่นกี่นาทีเลิกครับเล่นหลายนาทีเลยครับ Build Cook Fire with B enter the building mode Cooking Fire นี่ไง ใช้ไม้3 อัน ปูก็กินกูกินหมดแล้วตอนนี้หิว เต็นท์ สร้างเต็นท์อีกคือมันยังมาทำให้กู ใช้หญ้าแล้วก็ไม้สี่ หญ้าหาจากไหนเนี่ย นี่เหรอ อ๋อนี่ไง นี่ไง สาบานนี่คือท่ากินใช่ปะ หึ เป็นเดท ต้นบุลเลต ทำจากหินโอเค ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุน เราว่ายน้ำได้ไหม ดำน้ำ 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 ดำน้ำสิ โอ้โอ้กำลังจะจมกำลังจะจม สวยละสวยละสวยละ เดินรถเรื่อยๆ โอเคมันเกมบังคับไม่ให้เราว่ายน้ำครับ โอ้โห อะไรนักหนาวะเนี่ยดูกัน เจอหมาปู เฮ้ยเจอทางลง เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตายเถอะ ไม่มีออย ต้องมีน้ำมันด้วยถึงจะใช้ได้อีก ไอ้นกโดโด้นี่ก็กวนส้นตีนนะดูนะดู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  เหมือนเราเจอบางสิ่งบางอย่างว่ะทุกคน เหมือนเราเจอวัดล้างเฮ้ยเหมือนไม่ใช่วัดล้างเขาเรียกว่าซากอารยธรรม เฮ้ย เอา ไอเชี่ยหมูปูไอสัตว์ กูจะไม่ฆ่ามึงแล้วนะได้ ของตกของตก โอเคได้ของคืนละ เหลือของอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่เจอ อยู่ไหนวะ อะไร อะไร อะไรฮะ
แชเม่ชาลี่ ติดสินบน 25 บาท แวะมาบอกคิดถึงพี่ตีครับ
โอ้ยขอบคุณครับน้องแชมป์ชาลี่25 บาทขอบคุณครับ อะไรทำอะไรได้อะทำกูได้ทำกูได้ เออทำกูได้ ทำไร ทำไรกินพริกหน่อยเปล่า กินพริกหน่อยเปล่าไอหมูไอหมู ไอหมู ไอหมู มันขาดไปอย่างหนึ่งมันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไง อ๋อใช้ stone pickaxe โอ้ย ผิดปะ ผิดปะ แล้ว stone pickaxe ทำจากไหนวะน่าจะทำจากไหนเนี่ยใครมาหา อย่าไปยุ่งกับหมูครับ ชีวิตอยากจะมีความสุขได้ต้องห้ามยุ่งกับหมู นี่เย็นแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยถ้าต้องติดเกาะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วโอ้โห อยู่ไม่ได้วะ แต่ถ้ามันต้องติดจริงๆต้องอยู่ให้ได้วะ ถ้าชีวิตไม่ต้องติด อยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ มีหมูป่ามีนกโดโด้ให้กินก็โอเคก็ไม่ได้แย่ ไปเจอถ้ำ แล้วทำอะไรเนี่ยมืดอะไรขนาดนี้เนี่ย ใช้สโตนขุด ไม่มีอะไร มีที่ให้ขุดอย่างเดียว ระเบื่อสองตัวนี้ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรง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  โอเคกูตาย สวัสดีครับสวัสดีครับ กูตาย ไม่เกมมันเพิ่งเปิดพีเอสขอร้องละ เกมมันเพิ่งเปิด ไม่เกมเพิ่งเปิดเกมมันให้ทดลองเล่น เราก็พยายามมาหาเกมไว้เล่นกับพี่ชายตัวเองอะเนาะ ไอ้เหี้ย แต่ไม่ยอมเล่นสักทีพี่ตัวเองเนี่ยไอ้สัตว์ กูว่าหาไปเกมอะ มา FC 26ครับ ทำทีมก่อนที่จะ